อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวณัฐธิดาอ่อนหวานอยู่ชั้นม.6/2 ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อนางสาวโมนันบินุมาชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวธนชาเจมอิ่มค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวนุศรา แวววรรณจิตร นักเรียนชั้นม.6/2 ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อชามีมินิ ม.6/2
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อนายอิงครัตน์ พรหมเต็ม อยู่ชั้นม.6/2
สลามุอะลัยกุมครับ ผมนายณัฐพงษ์ แสงนนท์ อยู่ชั้นม.6/2 ครับ
หน่วยเศรษฐกิจการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การบริโภค การแลกเปลี่ยนสินค้า และการจำแนกแจกจ่ายสินค้า หรือการ บริการไปยังผู้บริโภค จำเป็นต้องดำเนินการอย่างประหยัดและตอบสนองความต้องการของบุคคลในสังคมให้ได้มากที่สุด เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัด ผู้ดำเนินกิจกรรม ทางเศรษฐกิจ หรือเรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจเช่น ครัวเรือน หน่วยธุรกิจ จึงต้องดำเนินงานให้เกิดผลดีมากที่สุด เพื่อสนองความมุ่งหมาย ดังกล่าวข้างต้น 1.1 ประเภทของหน่วยเศรษฐกิจ หน่วยเศรษฐกิจ ประกอบไปด้วยหน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และหน่วยรัฐบาล หน่วยครัวเรือน เป็นหน่วยเศรษฐกิจที่อาจเป็นบุคคลเพียงคนเดียวหรือบุคคลหลายคน ตัดสินใจเพื่อใช้ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินแรงงาน ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สมาชิกของหน่วยครัวเรือน อาจเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต เป็นแรงงาน และเป็นผู้ประกอบกิจการใดกิจการหนึ่งก็ได้ ธุรกิจ เป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่ในการนำเอาปัจจัยการผลิตต่างๆ และนำไปจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค หน่วยธุรกิจนี้ประกอบไปด้วยผู้ผลิตและผู้ขาย ซึ่งบุคคลทั้งสอง นี้อาจทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ขายไปพร้อมกันก็ได้ โดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือการแสวงหากำไรสูงสุดจากการประกอบการของตน องค์การรัฐบาลเป็นหน่วยงานของรัฐ หรือส่วนราชการต่างๆ มีหน้าที่และความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่น ๆ ในระบบรัฐเศรษฐกิจ เช่น ควบคุมและให้ความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนและ ธุรกิจ เรียกเก็บภาษีจากครัวเรือนธุรกิจ ออกระเบียบและกฎหมายกระตุ้นหรือควบคุมภาวะเศรษฐกิจให้สมดุล 1.2 ในทางทฤษฎีบุคคลในระบบเศรษฐกิจมีหน้าที่เป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภค และปัจจัย การผลิต แต่ในทางปฏิบัติการแบ่งหน้าที่แบบนี้จะแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดได้ยาก เพราะบุคคลคนเดียวจะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ผลิต ซึ่งหน้าที่ต่างๆ ดังกล่าวมีความสัมพันธ์กันเป็นวงจรเศรษฐกิจ
ระบบเศรษฐกิจหมายถึงกระบวนการทางเศรษฐกิจที่เกิดจากความร่วมมือกันของมนุษย์ในการสร้างและใช้ทรัพยากรเพื่อสนองความต้องการระหว่างกันของสมาชิกในสังคมที่มีการปฏิบัติคล้ายคลึงกัน ระบบเศรษฐกิจจึงเป็นแนวทางที่สังคมใช้ในการตัดสินใจร่วมกันของสมาชิกในสังคมและเป็นผู้ดำเนินการทางเศรษฐกิจทั้งหมดในสังคมนั้น เช่น กำหนดว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใคร จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ และจะจำแนกแจกจ่ายอย่างไร จะไปถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ลักษณะของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมในบางครั้งเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม หรือเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี หมายถึงระบบเศรษฐกิจที่เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน มีเสรีภาพในการตัดสินใจว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใคร ในการเลือกใช้ทรัพยากรจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าของปัจจัยการผลิตแต่ละคนที่มีการตัดสินใจผลิตที่เห็นว่าเหมาะสมกับเป้าหมายของเขามากที่สุด เอกชนมีสิทธิ์ในสินค้าและบริการที่ผลิตได้โดยรัฐบาลไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือควบคุมกิจการทางเศรษฐกิจ ใดๆ หรือถ้ามีก็น้อยมาก โดยอยู่ในรูปของบริการในความสะดวกแก่ผู้ผลิตนั้น ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ลักษณะของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลเข้าไปเป็นผู้ควบคุมและดำเนินการผลิต การประกอบการโดยเน้นด้านสวัสดิการของประชาชนในประเทศเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่รัฐบาลเป็นเจ้าของธุรกิจหรือกิจกรรมทั้งหมด อย่างมีการเปิดโอกาสให้เอกชนมีทรัพย์สินส่วนตัวสำหรับดำเนินธุรกิจขนาดย่อม แต่การดำเนินกิจกรรมขนาดใหญ่จะถูกควบคุมโดยรัฐในปัจจุบันที่ประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกที่เน้นการค้าเสรีและ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจเพื่อการค้า ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ลักษณะของระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจที่นำเอาลักษณะบางอย่างที่เหมาะสมของระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมและระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมมาผสมผสานกันให้เป็นระบบใหม่ โดยระบบรัฐบาลจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจการทางเศรษฐกิจหลายด้าน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมของเศรษฐกิจและเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ตลาดในระบบเศรษฐกิจ ตลาดในความหมายของบุคคลทั่วไป หมายถึงสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่มีผู้คนนำของมาขาย และมีคนมาซื้อ เป็นสถานที่เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ เช่น ตลาดนัดสวนจตุจักร ตลาดนัดขายอาหารสดทั่วไป ตลาดพาหุรัด ตลาดบางลำพู และตลาดบางเขน เป็นต้น ลักษณะของการแข่งขัน การแบ่งตลาดตามลักษณะของการแข่งขัน หรือเรียกว่าแบ่งตามจำนวนผู้ขายและลักษณะของสินค้า การแบ่งตลาดตามนี้มีความใกล้เคียงความเป็นจริงมาก เพราะในความเป็นจริงนั้นจะมีผู้ซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก การแบ่งตามจำนวนผู้ขายย่อมแบ่งได้สะดวกกว่าสำหรับวิเคราะห์การตลาด ของนักเศรษฐศาสตร์ก็มุ่งให้ความสนใจในการแบ่งตลาดตามวิธีนี้ด้วย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท ลักษณะของการแข่งขัน การแบ่งตลาดตามลักษณะของการแข่งขัน หรือเรียกว่าแบ่งตามจำนวนผู้ขายและลักษณะของสินค้า การแบ่งตลาดตามนี้มีความใกล้เคียงความเป็นจริงมาก เพราะในความเป็นจริงนั้นจะมีผู้ซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก การแบ่งตามจำนวนผู้ขายย่อมแบ่งได้สะดวกกว่าสำหรับวิเคราะห์การตลาด ของนักเศรษฐศาสตร์ก็มุ่งให้ความสนใจในการแบ่งตลาดตามวิธีนี้ด้วย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทของตลาดการแข่งขันไม่สมบูรณ์ 1. ตลาดกึ่งผูกขาด ตลาดกึ่งแข่งขัน ตลาดที่มีผู้ขายรายน้อย ตลาดผูกขาด สาเหตุของตลาดผูกขาด คือผู้ผลิตหรือธุรกิจผูกขาดเป็นผู้ควบคุมปริมาณวัตถุดิบแต่เพียงผู้เดียว เกิดจากข้อกำหนดของกฎหมาย ด้วยการมีลิขสิทธิ์หรือการขออนุญาตแบบสัมปทาน โดยเฉพาะรายธุรกิจทำให้ธุรกิจอื่นๆไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้ เป็นธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ใช้เงินลงทุนสูง มีประสิทธิภาพในการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีความได้เปรียบทางด้านทรัพยากรต่างๆ ทำให้เกิดลักษณะของการผูกขาดธรรมชาติ ธุรกิจอื่นๆไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้ ตลาดในระบบเศรษฐกิจระยะยาว ผู้ผูกขาดสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตและเปลี่ยนแปลงขนาดการผลิตได้ ถ้าผู้ผูกขาดประสบกับการขาดทุน เขาจะเลิกกิจการทันที ดุลยภาพในระยะยาวของผู้ผูกขาด แต่และอย่างไรก็ตาม ผู้ผูกขาดยังคงมีกำไรเกินปกติในระยะยาว เพราะผู้ผลิตรายใหม่ๆไม่สามารถเข้าทำการแข่งขันกับผู้ผูกขาดรายเดิมได้
4. การกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจ การกำหนดราคาสินค้าในระบบเศรษฐกิจแบบต่างๆ มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายประการ ดังนี้ 4.1 การกำหนดราคาตามอุปสงค์และอุปทาน การศึกษาเรื่องของอุปสงค์เป็นการศึกษาเพื่ออธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภคเกี่ยวกับการเลือกซื้อสินค้าและบริการ 4.1.1 ความหมายของอุปสงค์และอุปทาน 1. อุปสงค์ หมายถึง ความเต็มใจและความสามารถของผู้ซื้อในการซื้อ สินค้าในปริมาณต่างๆ อุปสงค์ในการซื้อสินค้าและบริการมีอยู่2ประเภทคือ อุปสงค์แต่ละบุคคล เป็นการศึกษาพฤติกรรมในการซื้อสินค้าและบริการของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กับอุปสงค์รวม อุปสงค์ตลาด 1. กฎของอุปสงค์ ตามปกติประชาชนมีความต้องการสินค้าและบริการแต่ละคนจึงมีอุปสงค์ในการซื้อสินค้าเฉพาะตนเอง การซื้อสินค้าและบริการของประชาชนในระยะเวลาหนึ่งจะขึ้นอยู่กับราคาสินค้าและบริการนั้นๆ 2. ปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดอุปสงค์ คือปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อจำนวนหรือปริมาณสินค้าที่ต้องการซื้อ ปัจจัยเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อปริมาณการซื้อมากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละคนและเวลา 2. อุปทาน หมายถึงปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายพร้อมที่จะผลิตออกขาย ณ ระดับราคาต่างๆภายในระยะเวลาที่กำหนด การที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายจะนำสินค้าออกมาวางขาย ปริมาณเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับราคาเป็นสำคัญ ถ้าราคาสูงผู้ขายจะนำสินค้าออกมาวางขายในท้องตลาดในปริมาณมากด้วยความเต็มใจ กฎของอุปทาน โดยทั่วไปผู้ผลิตมีความต้องการในการผลิตสินค้าและบริการต่างกัน การผลิตสินค้าและบริการของผู้ผลิตในระยะเวลาหนึ่งจะขึ้นอยู่กับราคาสินค้าและบริการนั้นๆ ทั้งนี้โดยมีข้อสมมุติว่าปัจจัยอื่นๆยังอยู่คงที่เหมือนเดิม การศึกษาความต้องการผลิตสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับราคา ปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดอุปทาน คือปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อจำนวนหรือปริมาณสินค้าที่ผลิตออกมาขาย ตัวกำหนดปริมาณขายหรือปริมาณการผลิตมีหลายปัจจัย 4.1.2 หลักเกณฑ์ในการกำหนดราคาตามอุปสงค์และอุปทาน โดยทั้งอุปสงค์และอุปทานต่างมีความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับราคาสินค้า ดังนั้น ปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อและผู้ขายต้องการขายจะปรับตัวตามระดับของราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เนื่องจากการปรับตัวของจำนวนการซื้อและจำนวนการขาย ต่อราคาจะมีลักษณะตรงข้ามกัน 4.1.3 การเปลี่ยนแปลงราคาดุลยภาพและปริมาณดุลยภาพ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์และอุปทาน หรือการเปลี่ยนแปลงทั้งอุปสงค์และอุปทานร่วมกัน สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงได้2กรณีคือ 1. อุปทานอยู่คงที่และอุปสงค์เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์เปลี่ยนได้2ทางคือ อุปสงค์เปลี่ยนแปลงไปเพิ่มขึ้นกับเปลี่ยนแปลงไปลดลง 2. อุปสงค์อยู่คงที่และอุปทานเปลี่ยนแปลงไป การ เปลี่ยนแปลงของอุปทานเปลี่ยนได้สองทาง คือ อุปทานเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มขึ้น กับอุปทานเปลี่ยนแปลงไปลดลง 4.1.4 ข้อดีและข้อเสียของการกำหนดราคาตามอุปสงค์และอุปทาน การกำหนดราคาสินค้าและบริการตามอุปสงค์และอุปทาน หรือที่เรียกว่าราคาดุลยภาพ จัดเป็นกลไกของราคาที่สำคัญ เพราะจะเป็นเครื่องมือในการจัดสรรปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพที่ทำให้สินค้ามีราคาสูงขึ้น ผู้ผลิตเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้รับกำไรสูง ก็จะมีการจัดสรรปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน ทุน ที่ดิน และผู้ประกอบการ ไปผลิตสินค้าและบริการชนิดนั้นมากขึ้น
การกำหนดราคาสินค้าในเชิงกลยุทธ์ที่มีอยู่ในสังคมไทย ปัจจัยที่ส่งผลต่อการกำหนดราคาสินค้า การกำหนดราคาสินค้าคำนึงถึงเรื่องของอุปสงค์และอุปทาน สินค้าแตกต่างกำหนด ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ผลิต สภาวะทางเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ประชาชน มีงานทำ มีรายได้ ทำให้ปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบสูง ผู้ผลิตอาจกำหนดราคาสินค้าให้สูงขึ้น เพราะกำลังการซื้อของประชาชนมีมาก ต้นทุนการผลิตและการจำหน่ายนิยม กำหนดราคาสินค้าโดยบวกเพิ่มเข้าไปกับต้นทุนในการผลิต แต่การจะบวกเพิ่มเข้าไป จากต้นทุนขึ้นอยู่กับลักษณะของสินค้า กลุ่มเป้าหมาย และลักษณะของสินค้า การผลิตสินค้า ของผู้ผลิต นึกถึงว่าจะจำหน่ายในกลุ่ม ให้กับกลุ่มลูกค้าใด หลักเกณฑ์ในการกำหนดราคาสินค้าในเชิงกลยุทธ์ การกำหนดราคาสินค้าโดยบวกเพิ่มเข้าไปกับต้นทุน การกำหนดราคาสินค้าที่ขายให้แตกต่างกับปริมาณที่ซื้อ การกำหนดราคาสินค้า ให้แตกต่างกับลักษณะของผู้ซื้อ การกำหนดราคาสินค้า ตามช่วงเวลาที่ต่างกัน
4.3 บทบาทของรัฐในการแทรกแซงราคาและการควบคุมราคาเพื่อการแจกจ่ายและจัดสรรในทางเศรษฐกิจ โดยทั่วไปภาคเอกชนซึ่งประกอบไปด้วยครัวเรือนและธุรกิจ เป็นภาคที่มีความสำคัญในแง่ของการบริโภคและการผลิต เนื่องจากมีการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำให้เกิดการทำงานจ้างก่อให้เกิดผลผลิต เป็นภาคที่เสียภาษีให้แก่รัฐ ตามหลักการของระบบการแข่งขันโดยเสรีแล้ว รัฐบาลมีบทบาทในการให้การสนับสนุนช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ธุรกิจเท่านั้น เพื่อให้ธุรกิจดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เนื่องจากความล้มเหลวของระบบตลาดความพยายามที่จะมีอำนาจผูกขาดของธุรกิจ 1. บทบาทในการให้การส่งเสริมของรัฐได้แก่ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เช่น ถนน ไฟฟ้า ประปา ท่าเรือ สนามบิน และการสื่อสาร เป็นต้น เพื่อเป็นการจูงใจให้ธุรกิจเข้ามาดำเนินการผลิตสินค้าและบริการมากขึ้น ขณะเดียวกันก็กระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค อำนวยความสะดวกในการลงทุนสู่ภูมิภาค การสร้างความมั่นใจด้วยการรักษาความสงบภายในประเทศ 2. บทบาททางด้านการจัดการและการควบคุม การควบคุมของภาครัฐต่อธุรกิจก็เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รัฐเข้าไปควบคุมการผลิตเพื่อให้การผลิตสินค้าเพียงพอต่อความต้องการของสังคมในราคาสินค้าที่มีเสถียรภาพ
5. การกำหนดค่าจ้างอัตราค่าจ้างแรงงานในสังคมไทย ในการวัตถุประสงค์ต่อแรงงานและอุทานจะเป็นตัวกำหนดค่าจ้างในตลาดแรงงาน แต่ในตลาดแรงงานหนึ่งความแตกต่างของค่าจ้างแรงงานเนื่องจากคนงานแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกัน สามารถเพิ่มความชำนาญได้โดยการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าทุนมนุษย์ ซึ่งเป็นการพัฒนาบุคลากรในองค์การ เพื่อที่จะนำมาใช้พัฒนาในระยะยาว ค่าจ้างมีการปรับตัวจนเกิดความแตกต่างของค่าจ้าง เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างกันของสถานที่ทำงาน การกำหนดค่าจ้างแรงงานยังขึ้นอยู่กับปริมาณและราคาของปริมาณตราบใดที่มูลค่าผลผลิตสูงกว่าค่าจ้างแรงงาน นายจ้างก็จะจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับตลาดแรงงานในประเทศไทย เป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ โรงงานอุตสาหกรรมแรงงานในอัตราค่าจ้างที่ต่ำกว่าจุดดุลยภาพก็ได้เพราะมีแรงงานจำนวนมาก ข้อจำกัดในโรงงานมีจำนวนจำกัด เคลื่อนย้ายแรงงานทำได้ยากในจังหวัดใหญ่ๆ และมีโรงงานอุตสาหกรรมมาก ความต้องการแรงงานก็จะมีมากการเพิ่มค่าจ้างแรงงานให้สูงกว่าค่าจ้างที่จุดดุลยภาพนายจ้างจ้างงานในอัตราค่าจ้างที่ต่ำกว่าข้อเสนอค่าจ้างของสหภาพแรงงานระหว่างลูกจ้างและนายจ้างอยู่เสมอ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นทำให้รัฐต้องออกกฎหมายและระเบียบในการกำหนดอัตราค่าจ้างที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย คณะกรรมการค่าจ้างที่มีอำนาจหน้าที่ 1 เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายค่าจ้าง 2 เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ข้อแนะนำภาคเอกชน 3 กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพื้นฐาน 4 กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ลูกจ้างควรได้รับตามความเหมาะสม 5 เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาระบบค่าจ้าง